พุทธศักราช 2436 ฝรั่งเศสบุกยึดเมืองต่างๆตามลุ่มแม่น้ำโขง จึงเกิดการสู้รบกันขึ้นที่ทุ่งเชียงคำ พระยอดเมืองขวางซึ่งเป็นข้าราชการสยามได้สังหารนายทหารฝรั่งเศสเสียชีวิต หลังจากคณะผู้พิพากษาไต่สวนแล้ว มีมติเป็นเอกฉันท์ว่าไม่ผิด ด้วยเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในระหว่างการรบ แต่ฝรั่งเศสไม่พอใจ เรียกร้องให้ตั้งศาลผสมขึ้น ประกอบด้วยผู้พิพากษาไทยและฝรั่งเศส ผลการพิจารณาคดีครั้งใหม่ ตัดสินให้พระยอดเมืองขวางมีความผิด ต้องโทษจำคุก 20 ปี การตัดสินคดีที่ไม่เป็นธรรมลักษณะนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งอันเป็นผลจากการที่สยามสูญเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ซึ่งทำให้อำนาจศาลกงสุลของประเทศมหาอำนาจตะวันตก ตัดสินคดีชาวต่างชาติของตนที่อยู่ในสยามได้เอง และยังตีความครอบคลุมถึงคนในบังคับด้วย อาทิ ชาวจีนอพยพ ทำให้กลายเป็นช่องทางเลี่ยงภาษีและหนีการขึ้นศาลไทย ซึ่งกระทบต่อความมั่นคงและอำนาจการปกครอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเร่งปรับปรุงกฎหมายและการศาลให้เหมาะสมกับยุคสมัยและทัดเทียมชาติตะวันตกมาตั้งแต่ต้นรัชกาล มีการจ้างนักกฎหมายชาวต่างประเทศเข้ามาทำงาน ควบคู่กับทรงส่งพระราชโอรสและพระบรมวงศานุวงศ์ไปศึกษาวิชากฎหมายในต่างประเทศ พุทธศักราช 2434 โปรดให้ตราพระราชบัญญัติจัดการศาลตั้งกระทรวงยุติธรรมเพื่อพิจารณาคดีความแบบใหม่ รวมศาลที่กระจายอยู่ตามส่วนราชการต่างๆมาไว้ที่กระทรวงยุติธรรมแห่งเดียว ทรงแต่งตั้งให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสวัสดิโสภณกรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์ เป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมพระองค์แรก ต่อมาโปรดให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าคัดคนางยุคนกรมหลวงพิชิตปรีชากร ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีพระองค์ที่สอง ทรงเน้นหนักการปรับปรุงการทำงานของข้าราชการและริเริ่มระบบใหม่ๆเพื่อนำไปสู่พระบรมราชโองการประกาศใช้พระราชกำหนดศาลรับสั่งพิเศษ พระราชบัญญัติลักษณะพยานรัตนโกสินทร์ศก113ตั้งศาลโปริสภามีลักษณะเดียวกับศาลแขวงในปัจจุบัน ตราพระธรรมนูญศาลหัวเมืองเพื่อจัดระเบียบศาลให้เป็นแบบเดียวกัน รวมถึงตราพระราชบัญญัติยกเลิกวิธีพิจารณาโจรผู้ร้ายตามจารีตนครบาล มีผลให้ยกเลิกระบบการทรมานให้รับผิด พุทธศักราช 2439 โปรดให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ครั้งทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ ซึ่งทรงสำเร็จการศึกษาด้านกฎหมายจากประเทศอังกฤษ เป็นเสนาบดีพระองค์ที่3ทรงเป็นผู้บุกเบิกการศึกษาด้านกฎหมาย ทรงจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายขึ้น พุทธศักราช 2451 มีพระราชดำริให้ตราพระราชบัญญัติธรรมนูญศาลยุติธรรม พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาความแพ่งและประมวลกฎหมายอาญารัตนโกสินทร์ศก 127 ขึ้น อันเป็นการปรับปรุงสถานะและสิทธิเสรีภาพของบุคคลในฐานะพลเมืองตามสมัยใหม่ ตลอดจนการคุ้มครองกรรมสิทธิ์และทรัพย์สินของบุคคลอย่างชัดเจนและเป็นระบบ การปฏิรูปการศาลและกฎหมายในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ไม่เพียงส่งผลต่อการยกเลิกศาลกงสุลในภายหลัง แต่ยังเป็นการนำระบบการปกครองเข้าสู่หลักนิติรัฐ เกิดการรับรองในสิทธิมนุษยชน สิทธิในทรัพย์สินของบุคคลอย่างเป็นรูปธรรมเป็นครั้งแรก